สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีพ่อค้าพาเราเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้สิมาขอโชคขอลาภ อยู่ต้นโพไทรใหญ่นะครับ อายุหลายร้อยปี ได้ยินแต่หลวงพ่อผู้เพิ่นปฏิบัติธรรม อยู่ในวัดวาอารามแห่งนี้นะเพิ่นว่ามีเทพรักษาอยู่สามพระองค์ มื้อนั้นจะพาท่านผู้ชม มาขอโชคลาภ ไปครับผม
ไปสวัสดี
สวัสดีครับประเทศเจ้าแนวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อค้าพาเลาะโอ้ย
สวัสดีครับมื้อนี้ได้โอกาสดีหน้าที่งามเนาะ
ค่ะไม่ต้องตาบน ค่ะ
สิพามาขอโชคขอลาภ
ตามเคย มา
นำเจ้า เทพเทวดาที่หลวงพ่อเพิ่นเคยเว้าเล่าให้ผมฟังว่า มีเทพรักษาอยู่ในต้นโพธิ์แห่งนี้นะสามรูปสามพระองค์พะนะ
ค่ะ
โยมเอ้ยคันที่ขอก็ขอได้ตามสบายเด้อว่าแต่เพิ่นว่า จังว่ามื้อนี้ปะไปครับผม
ไปเฮามา
ครับไปทางพุ่นครับ เดินทางหน้าครับผม
ค่ะ
ครับเดินทางหน้าครับผม
เอาค่ะ
เดินทางหน้าครับผมนี่ครับ
เดินทางหน้าเดินทางหน้ามาเด้อพี่น้องเอ้ย
สิพาท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภครับผม
ไปขอโชคขอลาภ
นี่คือสถานที่
ค่ะ
แห่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเดินทางครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยว
เดินทางไปก่อนครับ เดี๋ยวก็ไป พบไปพ้อต้น โพธิ์ไทรใหญ่ที่เทพ รักษาอยู่ว่าสันเพิ่นว่า หลวงพ่อเพิ่นเล่าเว้าให้ฟังว่า โอ้โยมเอ้ย เป็นตามาขอแท้ๆคันโยมมาขอโชคขอลาภเพิ่นว่า โว้ยมันก็ถือใจอีพ่อข้าพาเราะเนาะคนมักแนวนี้เนาะครับเนาะ ปัจจุบันนี้ที่พาท่านผู้ชมไปครับ
มักแล้วเนาะ
ไปใกล้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปขอโชคด้วยกันเนาะครับ
หาแนวทางไปฝากไปสอนฟัง
พอไปถึงปั๊บก็จะจุดธูปจุดเทียนไหว้พระทันทีเนาะครับเนาะไปครับผม
อันนี้ไร
ครับ
ค่ะ
มา ปัจจุบันมาขอโชคขอลาภจากอีพ่อปู่
ดีค่ะ มา
ที่เพิ่นบอกเว้าเก้าขานว่ามีเทวดาอยู่ในตัวนี้สามลูก โยมเอ้ยก็สิมาขอก็มาขอตัวนี้เด้อแต่เพิ่นว่าก็เลยปรึกษาหารือมาเรียนน้ำเพิ่นครับผม มื้อนี้ท่านผู้ชมครับอีพ่อข้าพระรอคือเก่าคือหลังครับ สิมาขอโชค กับต้นโพธิ์ไทรใหญ่อายุหลายร้อยปีแล้วครับ
เป็นเขาใส่ไงพูดน่ะ
คำบอกกล่าวเรา จากพระอาจารย์ เพิ่นบอกว่ามีเทพอยู่ในนี้สามพระองค์ ผู้ใดมาขอโชคขอลาภให้มาว่าแต่เพิ่นว่าอีพ่อข้าพระเราะก็เลยได้โอกาสดีหน้าที่งาม ก็เลยสิมาขอโชคขอลาภคือเก่าคือหลังครับท่านผู้ชมครับ โปรดพิจารณาจารย์โอ้ยนะโอ้เนาะโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มื้อนี้สิพารุ่นเอาโลกเอาโชคเอาลาภ
ค่ะ
กับ เทพเจ้าเล่าเทวดา ผู้เป็นรักษาต้นโพธิ์ใหญ่ตัวนี้เนาะครับเนาะเอาอาจารย์พร้อมแล้วไหมครับผม พร้อมแล้วจุดธูปครับ1
เอา
2 3 4 5 6 7 8 0
มา
1
ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 0ครับผมมื้อนี้มาขอโชคขอลาภครับ จากอีพอปูใหญ่เป็นเทพเจ้าเล่าเทวดาสามพระองค์ตามคำเล่าลือของพระอาจารย์ ผู้เพิ่นหลักสมหลักษา ภาวนาจำเริญศีลอยู่ วัดแห่งนี้นะครับเนาะมันในโอกาสดีหน้าที่งามก็เลยมาเพิงใบบุญ ย่าปูย่ายาน้ำ ผู้คนอยู่ข้างเคียง วันนี้ให้เพิ่นมาซอยเป็นหูเป็นตาให้เพิ่นมาซอยหูจิตปัญญา ให้รอบให้รู้มาขอโชคขอรับงวดนี้งวดเสียไปนี่ละยาเอ้ยปูเอ้ยยาทวดเอ้ยงวดที่มานี่ครับวันไหนก่อน
วันที่16 มีนาคม
วันที่ 16 มีนาคม
2567
2567พะนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมาขอโชคไปน้ำมันครับผม
สาธุ
เอาเด้อปรารถนาเอาเด้อครับ โอ้เด้อค่ะ
โอ้ นี่
สุขโตเด้ออาระหังพุทโธนะโมพุทธะปฏิปิเป็นข้าพระภูมิเทวะขอขมามิหัง พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาคำแรกขอคารวะ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระเจ้าพระสงฆ์พระเจ้าผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง คำที่สองขอคารวะนั่งแม่เท่านี้พัชพี่ผู้แฟนผู้ คำนำเป็นผู้คำที่นี้คำที่สามคือขอขมาเทพเจ้าเราเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระพรหมราช นั่งนานธรณีคำที่สี่ นิหังแปลว่าโอ้ข้าเจ้าขอนอบน้อมคารวะ ทุกส่วนของต้นไม้ใหญ่ที่มีเทพรักษานะครับเนาะครับจุดถูกเป็นไปปรารถนาเอาเลยครับเด้อปฏิทินแนวเลยครับเด้อ แนวได้ดีได้งามปรารถนาเอาครับ ปรารถนาเอาครับเอ้ยนี่ครับปากนี่ครับคนบอกนะครับเนาะ บอกกับความจานะครับเนาะ คำบอกกับความจาครับผม
ถูกให้คน
ครับถูกต้อง
มัน
ลงผม เด้อปูขันหมากขันผู้พวกเรา เชื่อหมากนำผู้น้ำล้านมือนี่มากเพิ่งผ้าบารมี โดยแท้ครับวันที่16 เดือนมีนาคม ศ 2567นี่แหละ
อะไรตรงๆเด้อ
อันใดก็ให้ได้ลงความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสิบบรรษาหาบรรลือ ผู้ขา โอ้1 3 2 3 2 9 3 2 5วะ เฮ้ย
เนี่ย
โอ้มันตรงงามเถอะวะ
3 2 5 3 2
เห็นไหม มันก็ไม่ขาวะไม่โอ้ยมันคืองามเถอะเนี่ย
จังหวะ ช่วยกันเด้อท่านผู้ชมเลย
325หรือ329นั่นเลยแม่นบ่
อ่า
โอ้ยมันเลขหาอยู่ตรงไหน โอ้ยผู้เขียนตัวไหนท่าแปลงเลยเขียนเลยล่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งเดียวกันครับผม จะว่าแย่งเอาไปแย่งบ่เห็นเอาที่ลับๆลงหน่อย
เอาไว้ตำตำตำทั้งตำสิเด็ก
เนาะ
ไว้เดียวกัน
โอ้ยชัดเจนครับท่านผู้ชม โอ้เก็บเก่าก็มี โอ้กันว่าจะโง่ที่เรียกมันเขาแม่นคักเนาะเฮาเนาะ
โอ้ย ค่ะพ่อ
ไอ้เก็บเก่ามังกลางเลยพี่น้องเอ้ยมาซาไปเอ้าบ่ซาดอกหัวนี่คือเก่าคือหลังครับผม
อืม อืม อืม
จังได้อีปูยาก็คงสิบ่แพงดอกของโศกของหลับเพิ่นก็คงจะให้
อืม โอ้ ไปทางเราเนี่ยเนาะเจ็บป้าด
พวกเฮาละมือ มาฮอดมาถึงมาคุมบ่ไหวปานนี้ จังได๋เพิ่นก็อำนวยอวยพรให้เฮาแท้ละเนาะครับเนาะ
อืม อืม คักคักเลยอ่ะ
เอาเถอะเด้อปูบัดนี้ลูกเต้า
โอ้
จับฉลากออกมาแล้วล่ะครับบัดนี้สิจุดเด้อครับเด้อ
325หรือ329ท่านผู้ชม
ผมสิจุดธูปครับผม
เจ็ดเก้าก็มีค่ะ
จุดธูปเสียงไทยจากเทวดาครับผม
โอ้เสียดาย
จุดธูปเสียงไทยจากเทวดาก็เด้อครับผมเนี่ยที่ธูปจากเทวดาที่ท่านหยิบออกมาแล้วนะครับ รู้แล้วละว่าวาเลขที่เพิ่งต้น โพไซไงเฮา เล่งไปแล้วเห็นแล้วจิตไทยท่านผู้ชมมึงไกลๆอยู่แล้วครับ ได้จุดธูปจะเข้ากันท่านผู้ชมครับ ขอให้ได้โชคให้มาเด้อปูเด้อที่บัญชาหามาเลยคือเก่าคือหลังนะครับอีพอข้าพระ แห่นแห่นคือเก่าล่ะครับ แหน่งแน่งแน่งมันของพ่อนี่แหละนะครับ นี่พอข้าแห่นแห่นนะครับเนาะคือเก่าคือหลังเด้อปูเด้อที่บัญชาหามาเลย จังใดก็ได้
เด้อตรงๆเป๊ะ
มาหอดมาถึง ปั้นนี่ทั้ง FC ทั้งท่านผู้ชมเพิ่นก็จะรับ
ค่ะ ขอโทษค่ะ
ชมรับฟังอีพอข้าพระรออยู่ จังใดก็ได้ปฏิทิชาแนลคือกันครับผม
ค่ะ
มื้อนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้จุดธูปก่อนครับผม
เออค่ะท่านผู้ชมค่ะปฏิชแนลค่ะ
จุดโอ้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 
ห่วยห่วยห่วย
โอ้
<laughs> โอ้ย
ท่านเลยโชคลาภครับไฟใหม่มือแล้วบัด มันบ่จะเล่นกับไฟคนว่าแม่นอีบ่เนาะผู้ขาเอ
อย่าเล่นกับไฟ้เด้อ
ย ตายอีตั้งไหนเนาะตัวเลขก็ได้โอ้ยทั้งที่มันถึงทาง
มันออกให้ถูกจ้างเด้อผู้ขาเลย
อ๋อ นั่นถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอีกน้อยพาท่านผู้ชมครับอีกสักคู่หนึ่งนะครับผม
เอา
อีกจักน้อยมาเร่งมาล่นมาล่น
เอาลงไป
เนาะ
ตะลุ่นตะลุ่น
รุ่นโอ้
รอรุ่นใจกันเด้อท่านผู้ชมมารอรุ่นนะ
ย บอกไว้แต่ทั้งสายทั้งผัวมีอยู่ไปทางบ้าบวนไปเท
ค่ะ
ระดินนี่ก็ได้
มารอรุ่นน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเลย
ครับ เดี๋ยวสีผ้าเบิ้งถุ่มเนาะครับเนาะ
ไอ้สี่ได้สองตัวที่สามเป็นหยังล่ะฮะ
โอ้
ฮึ
<laughs> โอ้ยอยู่พญาเต่ากะ
เอา คือยังเอา
ได้ เลข2เลข4 อยู่น้ำปูพญาอยู่น้ำปูธรรมจักร
เอา เอาคือ
ก็ได้เลข 2กับเลข4
กลมๆบัดนี้ เอา
024อยู่ปูธรรมจักร
อันนี้ก็กลมอีกแล้ว
อีปูพญาเต่ากับ024
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
0204คือเก่า
อันนี้ก็กลมอีกแล้ว
บัดที่นี่มาฮอดหมองนี่เทวดาเป็นผู้จับฉลาก
อุ้ย
ธูปออกมาใจกะเป็น24คือเก่าครับท่านผู้ชมครับ จังไดมันคือกี่ตรงกันคักตรงกันแน่ที่ท่านปานนัดกันไว้
อืม
อยู่ทั้งหมดกับ2442นั่นอยู่ในนั้นนั่นตัวแดงๆนั่น อยู่ทางในนั่นครับ
อืม อืม
อย่าบอกด้วยว่า6 6กับ0ตัวเดียวกันเลย ปฏิทินแนว
เดี๋ยวเบิ่ง
คันเป็น 6 ก็เท่าเป็น0ครับ
คือกลมๆบ่ ใช่ป่ะ
เพราะว่าหัวเขาขอดกลมคือกัน024ก็ว่า
อืม
624ก็ว่าแต่ว่า 24นี่ที่ละบ่นี้
ไว้
บ่แตกต่างกันเลยครับโยม
บนนี้เลย
คือเก่าคือหลัง นะครับโอ
อุ้ย้หกสี่
เอาละเด้อพี่น้องเด้อ
หกคือศูนย์เนี่ย
เอาละเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ที่พาท่านผู้ชมมารับชมนะครับบัดนี้ เลขธูปจากเทวดา
เอ
ให้มาจุดแล้วเจอแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพามาดูแล้วครับผม จะพาท่านผู้ชมมาดูเลขธูปแล้วครับ ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเลขธูปแล้วครับผม ท่านผู้ชมครับ ไปเบิ่งเลขธูปครับปัน จากเทวดา
เอาบัดนี้เบิ่งเลขธูปนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ท่าน เอามาให้จุด
อืม
นะครับนี่ครับเลขธูปจากเทวดา วันนี้นะครับทำไมไปเหมือนกันหมดทุกตัวครับ นี่ครับเลขธูปจากเทวดา
อืม ที่2 0 0
624 หรือว่า024ตรงกันแล้วครับ3ที่แล้วนะฮะเนี่ยนี่3ที่แล้วครับ
6 2 4
จากปู่ธรรมจักรก็024พญาเต่าก็204 024เหมือนเดิมครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับมหัศจรรย์บ่ท่านผู้ชมครับ ไปปฏิทินแนว ปฏิทินแนวมาทายไปท่านผู้ชมฟัง
ค่ะ เดี๋ยวสิเอา
ไปครับบัดที่นี้
กล้องมาเบิ่งกันน่ะ ท่านผู้ชมค่ะ
ไปดูที่
มาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เอา
เดี๋ยวค่ะ ท่านผู้ชม
ของหอมมา ทาให้ท่าน ปู่เทพ
ท่านผู้ชมค่ะมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
รักษา บนต้นไม้
เลขธูปเนาะค่ะเนาะ นั่น
ก็มีตัวเหมือนกันครับผม ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมค่ะเห็นบ่ค่ะ
ก็มีเหมือนกันครับนี่ตัวเลยเป็นตัวเหมือนกันครับนี่
นั่น
เบิ้งกับเขาด้วยครับเด้อท่านผู้ชมครับ
624 ค่ะท่านผู้ชม
เบิ้งครับครับผมนี่
เห็นบ่ค่ะ นั่น
เอาโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม
624024 แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ